ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกัน ในเลขเงินล้านนะครับเลขเงินล้าน ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับ คำเตือนนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็เมื่อเช้าก็ลงไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ คลิปแรกลงไปก็จะเป็นหนังสือสมหวังนะครับ หนังสือสมหวังท่านใดรอก็เข้าไปรับชมได้นะครับ หน้าช่องวิดีโอเนาะถ้าท่านไม่ได้เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับ เลขเงินล้านนะครับเลขเงินล้านเด่นนะครับ352นะครับ352เด่นที่3กับ5นะครับ3กับ5ก็จะมี37 36 30 31 57 56 58 51 27 26 28แล้วก็21นะครับ ก็มันที่หน้านี้เลยนะครับหน้านี้ บางยีนะบางยี บางยีนะครับ วันที่แล้วเข้าไปคู่โต๊ะนะบางยี เสียดายนะครับสรุปเลขนะครับสรุปเลข7กับ9นะ7กับ9เข้าไปที่9นะเข้าไปที่9เนาะ ออก9 9 7 8 7 7นะครับ ถ้าเป็นของเก่าแอดจะเขียนนี่ให้นะครับ มันจะเขียนไว้ให้เนาะ เข้าไปที่7นะครับ2ตัวเข้าไปที่77นะครับ แต่จับคู่ไม่เข้านะครับ จับคู่ล่างไปบนบนมาล่างนะครับ ชุดสรุปใช้ได้นะสรุป7กับ9นะ7กับ9มาทั้งคู่เลยครับ แต่สรุปเลข2ตัวนะไม่ผ่านเนาะ เข้านะ มา7กับ9เลยนะครับ มา7กับ9เลย 9 7 8 7 7นะครับ สำหรับงวดนี้เนาะ เรามาตามต่อนะครับสำหรับเลขเงินล้านนะครับ เผื่อใครยังไม่ได้แคปนะครับ แคปไม่หมดนะครับแคปไม่หมด แคปไม่หมดแล้วครับแคปทีละหน้าแล้วกันนะครับทีละหน้าเนาะ กันนี้นะครับของเก่าเนาะ ว่าที่ออกที่ผ่านมานะครับแคปไว้นะครับ ไปต่อนะครับ วันนี้ผู้เฒ่าผาแก่นะครับ ให้เด่นที่3กับ5นะครับ3กับ5วันที่แล้วแม่นจริงนะครับแม่นจริง7กับ5นะมาที่7เนาะ มาที่7นะครับ คู่เงินนะครับ7กับ6เนาะ7กับ6งวดที่แล้วให้4กับ7นะครับ งวดที่แล้วให้4กับ7ก็เข้าไปที่7เนาะ ดับ0นะครับดับ0ล่างดับ9นะครับล่างเลข ดับเลขท้าย9เนาะ งวดที่แล้วดับผ่านหรือเปล่านะเดี๋ยวแอดดูให้เนาะ งวดที่แล้วดับผ่านนะ บนดับ6ล่างดับ9นะ เนาะงวดที่แล้วของเขา9 7 8 7 7ก็ดับผ่านนะใครชอบเลขดับนะ ใครชอบเลขดับก็เอาไปพิจารณาได้นะแคปไว้นะแคปไว้ วันนี้ดับ0กับ9นะ บนดับ0ล่างดับ9นะ ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อ นี้ไม่เยอะนะอันนี้ไม่เยอะ ขุมทรัพย์รางวัลที่1นะครับงวดที่แล้วก็ผ่านเลขเด่นนะครับ9 7 8 7 7นะครับ ก็ผ่านไปที่7เนาะ ผ่านไปที่7นะครับ ผ่านไปที่7 เอาไปต่อนะครับสำหรับวันนี้เนาะ มาที่หน้าปกหลังนะเตียนเต๋ากับถุงเงินนะ ก็วันที่แล้ว เด่นเขาเข้าอยู่นะครับ เด่นเข้านะเด่นเข้า ไปที่7นะครับ9 7 8 7 7นะครับ เข้าไปที่7นะ เข้าไปที่7เนาะวันที่แล้ว จับคู่ไม่ผ่านนะจับคู่ไม่ผ่านแต่ตัวเด่นเข้าอยู่นะ เซียนเต๋ากับ ถุงเงินนะ ก็มาตามต่อนะสำหรับคลิปนี้นะ ท่านใจสนใจสั่งซื้อหนังสือก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะ ในผลิตภัณฑ์ของทางช่องนะครับ สนใจก็เข้าไปสั่งซื้อได้ฝาก FC เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ